จ๊ะเอ๋หนึ่งกุ้งเด้อจ้าเด้อ
ว้าว นึ่งกุ้งกับตำบักหุ่ง อืม โอ้ย แม่นหยังล่ะบาดนี้ พุงเลียงพุงเลียงนี่
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
แดดแดดจังสิต้องจัดสักหน่อย
เอาจัดไป
พอดีได้กุ้งมากก็เลย หนึ่ง
โอ้โหเรียบร้อยแล้วตำบักหุ่ง โอ้เอาซิมไปยัง
โอ้ ย เบิ่งสีสันเบิ่งสีสัน
ได้ ได้ทียัง ว้า
อืม
ขาก่อนบ่ สุดยอดเลยบ่
อ๋อ
โอ้โห
ซ่วงวะซ่วงวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ยอากาศแบบนี้ เล่นตำบักหุ่งดีกว่าคุณแม่ เนาะ
แมน
พอดี
ฮ้อนฮ้อนยามใดยังสิเซาฮ้อน
พี่แดงเราเอากุ้งมาให้อยู่อยู่ใกล้บ่อกุ้ง
อ้ายเพิ่นเอากุ้งมาให้ก็เลยตำบักหุ่งนึ่งกุ้งสะใส่เลย
ว้า แม่น อืมแบบอยู่ทุ่งนาเลย
แมน มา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 จ้ะมา
อืม ข้าวบ่ต้อง
แก้ฮ้อนนำกัน
ที่แรกก็ว่าสิก้อยกุ้งล่ะมันแบบ นอกน้ำแข็งมาแล้ว สดๆนี่ล่ะเพิ่นนอกน้ำแข็งใหม่ๆอยู่
อืมเราขึ้นจาก
มันก็บ่
บ่
อะเอา
อืม
เข้ามา อืม
เดี๋ยวหรอก อ่าซ่วงแต่คำแรกเลย โอ้ย
ซ่วงตั้งแต่ซิมพุ่นติ
เดี๋ยวหรอ
อืม
กุ้งเปลือกอ่อน กินง่าย
อืม
อืม
ร้อนครับพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก จักเทื่อ ขนาดกรุงเทพกรุงไทยเดะเนี่ย เทื่อบ้านเรา สิส่ำใด
ปกติสงกรานต์มันสิ ฮอดมื้อวันที่สิบสามมันสิ
แม่น
รินให้เราเล่นน้ำฝนพร้อมน้ำ
แม่น บ่ตกเลยติ
แม่น บ่โปรยบ่หยดจักหน่อย
ร้อนคักร้อนแน่
จนเท่าคุมื้อนี้
ต้น ผักหมี่พี่หญ้าสิตายเบิดล่ะ
หดหดกะกะพอพอประทังไว้ซื่อๆใบมันไหม้หมด
ใบมันไหม้ อืมแซ่บครับ อันยักษ์มา
อืม
กุ้งกับตัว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 ท่านได้ใหญ่ปานใดดอกตัว ไซส์น้อยๆอะ ที่แรกว่าสิมาก้อยแล้วโอ๊ย เพิ่นเพิ่นเอามาแล้วมันมันมันน็อกน้ำแข็งไว้ เทื่อเทื่อสิเก็บร้านแล้ว อากาศร้อนหลายตายขอร้อง
แกะตะกาบหัวมันออกซื่อๆกินได้หมดเลยบัดนี้
อืม บ้านเราก็สิมีหยังคันอากาศร้อนแบบนี้เนาะ ตำบักหุ่งตั่ว
แม่น
อืม โฮมกันแล้วก็ตำบักหุ่งล่ะ เรือนใกล้กัน
เอิ้นกันมาติ
อย่ากินผู้เดียวตำบักหุ่ง ลาบก้อยคือกัน เขาบอก ยามกินของแซ่บอย่ากินผู้เดียว พี่ปันน้องกินนำ ค่อยม่วน อืม
เปลือกมันอ่อน
พ่อแม่พี่น้อง กินแล้วนายฮ้อยเลิกตั้งแต่บ่ายสามพู้นเดะ
ๆมันร้อนบ่ไหว
มันร้อน นอนพักซะก่อน นี่มาเฮ็ดเอาตอนนี้เวลาตอนนี้เกือบหกโมงแล้วเนี่ย
แซ่บตัวล่ะ
อื้อ
<laughs>
มันแซ่บอยู่แล้วอาหารบ้านเราอะ กุ้งมันตัวน้อยก็บ่ต้องเอาหัวออกหรอกคุยโลด
อืม
กินมันทั้งหัวนั่นล่ะ ตัวก็ยาก
แกะเปลือกหัวมันออกป่ะ
อ๋ออืมบ่ อืม
เนี่ยแกะออกนิดเดียว
ระวังแหน่เด้อ ไผไปกลางทุ่งกลางแดดก็ได้คันอากาศแบบเนี้ย พยายามเอาน้ำเอาท่าไปนำได้ไปก็ได้ ผู้ไป เคี่ยนงัวเคี่ยนควายเนาะ
มีข่าวมีข่าวให้ฟังคุมื้อคุมื้อ
อืม ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายให้ระวัง
เดี๋ยวนี้บ้านไหนบ่มีแอร์เนี่ยโอ้ยนอนแทบจะไป คักเนี่ย มันร้อน สี่ทุ่มห้าทุ่มค่อยได้นอน คนมีเงินมีทองก็ไคแหน่แล้วเปิดแอร์ใส่เอา
อืม
ปกตินายฮ้อยก็บ่ คายมักตำบักหุ่งปานใด คันจั่งซี้มันคือเข้ากับบรรยากาศแท้บุนี่
อืม
อากาศร้อนร้อน คิดถึงสมัย อยู่กับพี่กับน้องกินตำบักหุ่งบัดนี้ ทุ่มครับ
มื้อใดหากุ้งบ่ได้ก็ได้กินแต่ตำบักหุ่งซื่อๆเดะ
อืมก็มีว่า
แซ่บ <coughs>
ผักก็สิมีหยังผักบัวแบ้จ้ะกินกับตำบักหุ่ง กันจ้อง
อ๋อ ตำบักหุ่ง
ต้องฟ้าวคุณแม่
ผักเขาบ่ไง
กินไปเรื่อยๆ
อืม
อืม เฮ็ดให้เพิ่นทางบ้านหิวข้าวนำเราพร้อม น้องเอ้ย
เราก็กินตำบักหุ่งปานวัยรุ่นเนาะ <laughs>
สิสิวัยรุ่นตัวแขวยังมีอยู่
แขวยังบ่ทันได้ร่อนอยู่ติ
อืม กินได้แซ่บได้นัวอยู่เลยครับ กินบ่แซ่บบ่นัวนี่ผิดปกติต้องไปหาหมอแล้วล่ะ
อืม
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 งามงามเก็บทุกมื้อ สองกอปลูกอยู่หลังบ้าน
ก็สามขอตัว
อืมมันก็ยังปงนำตลอด มันคือสิใจให้ยายน้องน่ะเก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้ว <laughs>
มันอยู่ไกลคนแม่งแตกดีแล้ว คือที่นี่คน อยู่โรงแรมหน้า ต้นขิงก็ เอาว่าลุงรักษาเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่หยังไงเพิ่นโอ้ยงามคือหยัง เดี๋ยว หรือว่างานวัดก็แล้วกันแต่มัน
<laughs>
นั่นแซ่บนั่นแซ่บ หวา
ให้แล้วผู้ลางคน
อืม
<coughs> บอกแล้วว่ามันสิแซ่บ
โดนกินนิดนึงก็ เขาทาเดี๋ยวขอให้มันเผ็ด ต้องรสจัดเลย ตำหุ่งแบบนี้ มือเนี่ยลุย
กินส้มมันบ่ทันใจ มันบ่ได้บรรยากาศ
บ้านเฮาก็กินกันนี่ล่ะ อืม มื้อนี้เป็นวันแรงงานตัวล่ะ ขอให้พี่น้องแรงงานเฮาก็ สู้กันต่อไปครับผม วันแรงงานเนื่องในวันแรงงาน สู้ครับผม นายฮ้อยก็บ่ได้หยุดจักเทื่อ อืม บ่มีไผบังคับดอก ญ้อนอยากเฮ็ดซื่อๆอยู่บ้านก็ร้อนโพด ย้านมันเปลืองไฟเพิ่มขึ้นอีก เปิดพัดลม ก็เลย
อยู่บ้านก็ออกจากห้องบ่ได้
อืมมัน
ฮ้อนคัก ไปร้านยังได้
ย่างไปย่างมาได้คุยกับแขกไป
ยังไปยังมา แม่นอยู่ ก็เย็นย้อนอยู่เป็นบางครั้งบางคราว
อืม อืม ไหว กล้องก็เอาให้ดีกันเนาะจัดไปทั้งให้ทั้งกินเนาะ
ไม่แซ่บเนาะ กุ้งมันอ่อน กุ้งมันตัวอ่อน มันเลยกินง่าย อืม ซ่วงแบบนี้ ก็เป็นสมุกสมุนอยู่ใน หัวนี่ ส่งสิวิ่งอยู่บ่เซา <laughs> เจอบักหุ่งคกนี่ เหงื่อฟาดออก เซาเลยหัว
เขากันว่า สมุนไพรแบบบ้านๆ
บ่
ตื่นมาบ่ซ่วงบ่เซาตำบักหุ่งโลด มันรู้เลย
อืม
อืม กุ้งก็ตัวพอดีพอดี ตัวพอดีกิน
<laughs> เด้อ จะสลอบไปเลย
อ๋อ อ๋อ น้ำ
เป็ด กินสาบอะไร <laughs> มันมีส่วนพี่น้องคือตำหุ่งได้มันนี่
เนี่ยอยากแก้ ง่วงของแท้ ซ่วงวะ เอาละครับผมก็กินตามนี้แหละครับผมเออ
อืม จะลอง
กินแบบสไตล์บ้านเฮานี่แหละเป็นตัวของเจ้าของ อยากกินหยังกิน ถ้ากินได้ก็ต้องกินถ้ากินบ่ได้ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงอืม
แม่น สไตล์เฮาง่ายๆ
ครับผม ให้เผื่อวิธีตามเฮา กันเห็นแพลตฟอร์มอยู่หม้องใดก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อนะครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะ มื้อนี้ส่วนกินแนวซ่วงวะซ่วงวะอืม
<laughs> โอ้ย
โอ้สุดยอดเลยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากินได้เบิดอยู่บ้านก็กินได้ร่วมกลุ่มกันกิน
ปากพองเลยอยู่น้อง จ้า จ้า
เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ซ่วงวะซ่วงวะ